สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมพามาพบกับตัวนี้โนเกียนะครับ รุ่นนี้รุ่นอะไรเอ่ยใครเดาได้บ้างครับ ก็ เฉลยเลยก็แล้วกันนะครับโนเกีย Lumia 520นะครับรุ่นนี้มีขนาดหน้าจอโอ้มือมันๆขอโทษขออภัยนะครับที่มืออาจจะไม่สะอาดนิดนึง ก็ เป็นรุ่นน้องสุดท้องณตอนนี้นะครับของ บรรดาลูเมียรุ่นต่างๆครับมี 520 620 ก็ออกไปไม่นานนะครับ แล้วก็ 720 ก็ออกมาพร้อม 520 ตัวนี้นะครับ820 920 นะครับซีรีส์20 X20 นะครับ ก็มาเกือบครบแล้วล่ะครับ ตัวนี้หน้าจอมีขนาดหน้าจอ 4 นิ้วนะครับ หน้าจอ 4 นิ้วมาพร้อมกับ Windows Phone 8 แน่นอนว่ารวดเร็วทันใจนะครับ ขนาดกระจับ จับกระชับมือดีนะครับ ตัวนี้ ต้องบอกว่า มีหลายสีให้เลือกแล้วก็ตัว มุมนะครับจะเห็นว่าออกแบบมาเป็นแบบเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงแล้วก็มี slope มาด้านหลังนะครับ ตัวนี้ slope ตรงฝาหลังเป็นโค้งมนไป ก็จับถนัดมือไหมก็ถนัดมือดีนะครับ เพราะว่าขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะหน้าจอ4นิ้วเท่านั้นเอง แต่ว่าตัวนี้ แตกต่างจากรุ่นพี่ๆเพราะว่ารองรับ 3G นะครับ แยกค่ายนะครับ 900/2001 หรือว่า 850/2001 ก็แล้วแต่ เลือกสรรเอานะครับ สำหรับรุ่นเล็กราคาก็ค่อนข้างถูก CPU แน่นอนก็ใช้เหมือนกับรุ่นพี่ๆนะครับเหมือน 620 ก็คือตัว CPU Dual Core 1 GB นะครับ GPU เป็น Adreno 305 นะครับ ส่วนแบตก็ให้มาไม่น้อยนะ 1430 ก็ให้มาเยอะกว่าตัวรุ่นพี่ 620ด้วยซ้ำเนื่องจากหน้าจอขนาดใหญ่กว่านะครับ ส่วนกล้องก็ ที่ 5 ล้านพิกเซล นะครับ กล้องหน้ามีไหมรุ่นเล็กไม่มีกล้องหน้า นั่นเองนะครับรุ่นพี่อย่าง 620 ยังมีกล้องหน้านะครับเป็น VGA ตัวนี้ ภาพรวม จะมีตัว ROM นะครับ หรือ Storage ที่ให้มาก็คือให้มา8 กิกแล้วก็ RAM นะครับแน่นอนนะ12นะครับ เป็นตามปกติ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่ยังไอตัวพื้นที่เก็บข้อมูลครับ ยังให้มา 8 ไม่ใช่ 4 นะครับ ถือว่าโอเค ตัว ด้านฝาหลังนะเปิดใช้ด้านบนนะครับ มีแน่นอนใส่ซิมได้ใส่เมมได้นะครับซิมก็ 64 กิกตามปกติ ปุ่มกดเหมือนเดิมครับ รอบๆตัวนะครับ พอร์ต Micro USB นะครับ ด้านบน ด้านหลัง วัสดุก็ ออก ลื่นๆนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเป็นด้านแหละแต่ว่ามันอาจจะจับแล้วอาจจะลื่นบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติ ตัวซอฟต์แวร์ก็มาพร้อมกับ Windows Phone 8 นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร พิเศษมากนะครับก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับ Here Drive นะครับ Here Drive Here Map แต่ว่าไม่มี City Lens นะครับ ตัวนี้ไม่มี City Lens การใช้งานอื่นก็ต้องบอกว่าคล่องตัวนะครับ กับราคาขนาดนี้แล้วก็สามารถโหลดแอปอะไรต่างๆได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอย่างที่บอกหลายครั้งก็คือตัวหลักๆก็คงทยอยลงมานะครับบนตัว Windows Phone แต่อาจใช้เวลานิดหนึ่ง ก็ นี่ครับวิธีการใช้งานก็ ลื่นๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น รุ่นเล็กรุ่นหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับบนตัว Windows Phone 8 สำหรับ Nokia Lumia 520 รุ่นนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับสวัสดี